ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียน การ บวก ลบคูณหารระคนนะครับของเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละนะครับ ก็ครบสูตรเลยถ้าทำได้หมดแล้วนี่ก็ ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ในเรื่องเนี่ยการบวกลบคูณหารเศษส่วนนะครับ แต่ทีนี้ ก็มีโจทย์นะครับเขาก็จะมีโจทย์ปัญหามาให้เรา นะครับ เราก็ต้องตีความหมายนะครับจากการอ่านโจทย์เอาไปตั้งประโยคสัญลักษณ์ นะ ก่อนที่เราจะทำ นะครับ ก็เราสามารถดูประกอบนะครับในหนังสือนะครับหนังสือ คณิตศาสตร์ นี่นะครับหนังสือเล่มนี้ นะครับในหน้าที่ 38 ถึง 40 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับในข้อที่ 1ไม่ต้องเขียนอันนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเขียน ตัวหนังสือก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเยอะนะครับ มันหลายข้อด้วยนักเรียนจะเมื่อย นะครับให้เข้าใจว่า โจทย์เขา ถามหาอะไรเราต้องทำวิธีการบวกลบคูณหารอะไรบ้างแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในข้อที่1นะครับ ครูจะ ให้ทำเป็นตัวอย่างให้1ข้อนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่า อ้อมซื้อผักคะน้า1เศษ1ส่วน2กิโลกรัม ราคา กิโลกรัมละ30 บาท ซื้อน่องไก่3ส่วน4กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ60 บาท และกุ้งแห้ง1ส่วน5กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ840 บาท อ้อมต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ มีคำว่าทั้งหมดมา ก็ต้อง รู้เลยว่าต้องบวกกันแน่นอนแต่ว่าอะไรจะบวกกับอะไรใช่ไหมครับ มีตั้ง เยอะนะ ดูก่อนเลยอันแรกเขาซื้อผักคะน้าเนี่ย1เศษ1ส่วน2กิโลกรัมนะครับราคากิโลกรัมละ30 บาท ก็ต้องหาตัวนี้ก่อน ว่าเขาซื้อไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อน่องไก่3/4 กิโลกรัมนะครับราคากิโลกรัมละ60 บาทก็ต้องมาหาอันนี้ก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ แล้วก็อันสุดท้ายก็กุ้งแห้ง1/5 กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ840 บาทนี่ก็ต้องหาอันนี้ก่อนได้เท่าไหร่แล้วก็เอาทั้ง3อันนั้นมาบวกกัน นะครับ พอหามาได้ ก็จะเป็นคำตอบนี่นะครับก็จะเป็นเมื่อกี้นี้นะครับที่คุณครู บอกไปนะครับก้อนแรกก็คือ ผักคะน้านะครับนี่ เขาซื้อผักคะน้าอันนี้ก็คือที่เขาซื้อน่องไก่ นะครับอันนี้ก็คือที่เขาซื้อกุ้งแห้ง ทั้ง3ก้อนนี้นะครับมาบวกกัน นะครับ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราหาก่อนเลย ว่า ซื้อผักคะน้านะครับ มองเห็นไหมนะตัวหนังสือ คุณครูขอเขียนวิธีทำก่อน เขาซื้อผักคะน้า นะครับ1เศษ1ส่วน2นะครับคูณอยู่กับ30ได้กับเท่ากับเท่าไหร่เราก็ต้องมาดูก่อน ก่อนจะคูณนะครับก็ต้องเปลี่ยนเจ้าจำนวนคละนี้นะครับให้มันเป็นเศษส่วนก่อน โดยที่เราก็ เอาส่วนไว้เท่าเดิม เอา1มาคูณ2ได้2บวก1ข้างบนเป็น3นะครับ แล้วก็เอามาคูณ กับ30นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เอาคำตอบมาเลยนะครับ30คูณกับ3นะครับ เพราะว่าเอาตัวนี้ต้องเอาขึ้นไปคูณข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราทำมาแล้ว30คูณ3เป็น90แล้วก็ตัวส่วนมันก็คือ2นะครับพอ หารกันออกมานะครับ90ส่วน2ก็คือเอา2ไปหาร90ตั้งหารออกมาได้45นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า เขาซื้อคะน้าไปเนี่ย45 บาท นะครับ 45 บาท ทีนี้เราก็จะมาหา นะครับว่าเขาซื้อน่องไก่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ซื้อน่องไก่ ซื้อน่องไก่ 3ส่วน4คูณ60ก็นะครับ เอา 60 ขึ้นไปคูณเลย ก็จะได้ เอา 60 ขึ้นไปคูณกับ 3 นะครับ ก็จะได้ 180 ส่วน 4 180 ส่วน 4 ครับ เดี๋ยวครูลอง หารดูก่อนนะครับ เดี๋ยวครูตั้งหาร นะ นักเรียนก็ ตั้งหารด้วยนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ คุณครูหารออกมาแล้วได้ 45 นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องซื้อ น่องไก่ไป 45 บาทนะครับ มาอันสุดท้าย เขาซื้อกุ้งแห้ง นะครับ ซื้อกุ้งแห้ง ซื้อกุ้งแห้งไป เศษ1ส่วน5คูณ840ครูทำวิธีการคูณ แล้วก็เอามา หารนะครับ กันเรียบร้อยแล้วออกมาได้ 168 บาทนะครับ นักเรียนอย่าลืมไปหานะครับ ตามวิธีที่คุณครูบอกนี้นะครับ เป็นวิธีเดียวกัน เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับว่าเขาซื้อของแต่ละชนิดกี่บาทกี่บาทนะครับ โดยที่เขาซื้อ คะน้าไป 45 บาท แล้วก็ซื้อน่องไก่ไป 45 บาท แล้วก็ ซื้อกุ้งแห้งไป 168 บาทนะครับ แล้วตอนสุดท้ายเขาถามว่า อ้อมต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เราก็มาเขียนเลย อ้อม ต้อง จ่ายเงิน ทั้งหมดนะครับ ก็คือเอา 45 มาบวก 45 บวก 168 ทั้งหมดได้เท่าไหร่ก็จะเป็น ทั้งหมดได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคำตอบนะครับ ตั้งบวกกันเร็ว บวกกัน พอเราบวกกันเสร็จแล้วนะครับพอเราบวกกันเสร็จแล้ว บวกกันออกมานะคุณครูตั้งบวกกันไว้รอแล้วนะครับ ได้ 258 นะครับ ก็คือเขาไปซื้อนะครับผักคะน้าเนี่ย1เศษ1ส่วน2กิโลกรัมนะครับในราคากิโลกรัมละ30 บาทนะครับ แล้วก็ซื้อน่องไก่3ส่วน4กิโลกรัม กิโลกรัมละ60 บาท แล้วก็ซื้อกุ้งแห้ง1ส่วน5กิโลกรัม กิโลกรัมละ840 บาทนะครับ ทั้งหมดเขาก็ต้องจ่ายเงินไป258 บาทนะครับคำตอบก็วิธีการทำมันก็ไม่ยากนะครับ เราพยายามอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะ ตอบได้เลย200อ้อมต้องจ่ายเงินทั้งหมด258 บาทนะครับตัวหนังสือคุณครู ตัวหนังสือคุณครูมันไม่ค่อยสวย ไม่สวยนะครับ เพราะว่าคุณครูถ่ายตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้เรานะครับทำข้อคู่นะครับ ข้อคู่นะเนี่ยของโจทย์ปัญหานะครับในหน้าที่ 30 ถึงหน้าที่32 นะครับทำเฉพาะข้อคู่นะครับทำเฉพาะข้อคู่นะนี่นะครับคุณครูตั้งประโยคสัญลักษณ์ไว้ให้แล้วนะครับ ในข้อ 2 นี้นะครับนี่เห็นไหมข้อ 2 ข้อ 4 ข้อ 6 ข้อคู่นะครับคุณครูตั้งอันนี้ไว้ให้แล้วก็ให้เรายกอันนี้ไปทำได้เลยนะครับนะทีนี้เสาร์อาทิตย์นะครับ เสาร์อาทิตย์ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับทบทวนความรู้ของเราก็เป็นเหมือนการทบทวนความรู้นะครับ เป็นแบบทดสอบนะหลังหน่วยที่เราเรียนไปนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่นะครับ การบวกการลบระคนนะครับ ของเศษส่วน <coughs> แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรื่องที่เรา เรียนมานะครับเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> ครูจะบอกแล้วว่า สิ่งที่เราเรียนนะครับเราจะต้องได้ใช้ ในการสอบนะครับอันนี้นักเรียนดีนะครับสามารถเปิดดูได้นะครับสามารถเปิดดูได้ ครูอนุญาตให้เปิดดูได้เพราะว่า เรา เรียนแบบ ออนเฮียนด้วยนะครับ ก็ คุณครูก็ไม่สามารถถามตอบนะครับในสิ่งที่นักเรียนสงสัยได้ ถนัดเท่าไหร่นะครับก็อนุญาตให้ สามารถเปิดดูได้นะครับเปิดดูวิดีโอหรือเปิดดูอันเก่านะครับ นี่ จะมีทั้งหมด 3 ตอนนะครับ ก็มาจากที่เราทำแล้วทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ข้อที่2ของข้อ3ใหญ่นะครับ <coughs> คุณครูก็ ทำประโยคสัญลักษณ์ไปให้ดูแล้ว เขาถามว่าวัชรินทร์ทำทุเรียนทอดกรอบ8 เศษ 1 ส่วน 5 กิโลกรัม จัดใส่ถุง หนักถุงละ1 ส่วน 10 กิโลกรัม ขายไปได้48ถุง วัชรินทร์ยังเหลือทุเรียนทอดกรอบ กี่กิโลกรัม เขาถามหาเหลือกี่กิโลกรัมนะครับไม่ได้ถามว่า เหลือกี่ถุงนะเราต้อง ดูดีๆนะครับว่าโจทย์ถามหาอะไรมันจะอยู่ตรงสุดท้ายนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ที่ครูทำมาให้ก็นี่เลย เดี๋ยวนะครับ เขาเหลือ นะครับ พอเราได้มาแล้วว่าเขาเหลือกี่ถุงนะครับอันนี้คือจำนวนถุงนะ พอได้มาแล้ว กี่ถุงก็ต้องเอา ไปคูณกับ เอาคำตอบตรงนี้นะครับเนี่ย เอาไปคูณ กับ1/10นะครับเพราะว่าเขาแบ่ง เป็นถุงละ1/10กิโลกรัมนะครับ นี่ ก็จะได้เป็น คำตอบว่าเขาเหลือ กี่กิโลกรัม นะครับ อันนี้คือเครื่องหมายคำถามนะครับมันเหมือนตัวเลขที่จริงมันไม่ใช่คำตอบนะครับคือเครื่องหมายคำถาม ครับก็ขอให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับคุณครูก็หวังว่า เราจะทำได้กันทุกคนนะครับ ในอาทิตย์หน้าก็ให้เอาคณิตศาสตร์มาส่งนะครับแล้วคุณครูก็จะ ขอสอนวิชาภาษาไทย นะครับ ทั้งอาทิตย์เลย นะอาจจะสลับกับวิทย์เป็นบางวันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำ ทุกวิชาในอาทิตย์แล้วก็ ในอาทิตย์นั้นแล้วก็เอามาส่งครูคุณครูก็จะ ไม่มีเวลาที่จะตรวจให้เธอเอากลับไปทำอีกนะครับเพราะว่า ก็ จังหวัดเขาก็ประกาศให้เราหยุดให้เราเรียน ให้งดการเรียนการสอนแบบไปโรงเรียนนะครับให้เรา เรียนแบบแจกใบงานแบบ on hand นะครับ หรือแบบออนไลน์นะครับหรือแบบต่างๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปโรงเรียน ขยายเวลาไปอีก นะ เดี๋ยว ก็คงจะเห็นประกาศของโรงเรียนนะครับยังไงก็นักเรียนก็ อยู่บ้านก็ช่วยผู้ปกครองนะครับ ทำงานบ้านนะครับแล้วก็ อย่าไปในที่ที่มัน คนชุกชุมนะครับหรือเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือไปอยู่ใกล้คนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับคนก็ ติดเชื้อ นะติดเชื้อโควิดเยอะนะครับ เป็นน่ะรักษาได้แต่ต้องรักษาให้ทันเวลานะครับถ้าเป็นเนี่ย ไม่ได้รักษาไม่ทันเวลาก็ นะครับ ก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงมากเลยบางรายก็ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเราก็ไม่อยากให้ คนที่เรา รู้จักคนที่เรา อยู่รอบๆตัวเรานะครับเป็นอย่างนั้นนะเราต้องช่วยกันนะครับไปไหนมาไหนก็สวมใส่แมสนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับเมื่อไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านอยู่ที่บ้านเรานั่นแหละนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำงาน นะ สำหรับวันนี้ก็ พอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ